ไปที่ YouTube Studio นะคะ อันนี้ก็คือก๊อปมาเลย แล้วก็ค้นไปที่เว็บไซต์นะคะ วันนี้เราจะมาดูข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างรายได้นะคะว่า เอ่อ เราต้องผ่านกฎอะไรบ้าง สามารถทำได้อย่างไรนะคะ ก็คือเดี๋ยวเรามาดูกัน เราจากที่อยู่หน้าแรก หน้าแรกนะคะ เราก็มาดูตรงนี้นะคะ ก็คือ เอ่อ มุมซ้ายที่ว่ามันจะมีข้อมูลนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็คือตอนแรกอาจจะเป็นแบบนี้นะ เอ่อ มันเป็นรูปดอลลาร์นะคะ dollar sign แล้วก็คือเราก็กด แล้วก็มันจะมีคำว่าสร้างรายได้ แต่ถ้าเราอยากให้มันเป็นข้อมูลใหญ่ๆอ่านง่ายก็แบบนี้ก็ได้ หรือว่าแบบนี้ก็คือมันจะดู เอ่อ สะอาดดูโล่งตานะคะ เอ่อ กดที่ดอลลาร์ ก็คือมันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา เอ่อ เป็น partner หรือว่ารวมการสร้างรายได้สำหรับ creator นะคะ คือการสร้างรายได้ตอนนี้ เอ่อ YouTube มีกำหนดว่าโฆษณาที่ เอ่อ มีผู้ชมนะคะ คุณสามารถรับรายได้จากโฆษณาและ YouTube Premium นะคะ หรือว่า YouTube Short โฆษณาในฟีดของ Short สามารถสร้างรายได้โฆษณาและ YouTube Premium ที่มีการดูใน YouTube Premium นะคะ ของ YouTube Short หรือว่าการเป็นสมาชิกแฟนคลับต้องการชำระเงินรายเดือนเพื่อเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆในการดูคลิปนะคะ หรือว่า เอ่อ การโต้ตอบของแฟนคลับ เอ่อ การซื้อในครั้งเดียวใน Interactive นะคะ หรือว่าการแชร์ผลิตภัณฑ์ ก็คือมีผลิตภัณฑ์ที่ว่า เอ่อ เป็นร้านค้าหรือว่าสินค้าเข้ามาในช่องของเรานะคะ ส่วน ส่วนอื่นๆก็คือที่ ที่สำคัญที่สุดในการสร้างรายได้คือตอนนี้มีสามข้อนะคะ ข้อแรกก็คือ เอ่อ กฎ YouTube ข้อแรกก็คือคุณต้องมีผู้ติดตามทั้งหมด หนึ่งพัน คน อันนี้ผู้ติดตามจะไม่ ไม่กำหนดระยะเวลานะคะ ก็คือสามารถตอนไหนก็ได้ แต่ว่าข้อที่สองก็คือยอดจำนวนผู้รับชม จะต้องมี สี่พัน ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ นี้ก็คือจะกำหนดระยะเวลา สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็คือ หนึ่ง ปี ระยะ หนึ่ง ปีจากวันปัจจุบันนับกลับไปที่คุณมีคลิปทั้งหมดนะคะ ก็คือจะต้องได้ สี่พัน ชั่วโมง ส่วนข้อสามนะคะ คุณสมบัติข้อที่สามก็คือ YouTube Short ของคุณ Short Short ที่คุณสร้าง จะต้องมี สิบ ล้านวิว ในวิดีโอนั้นนะคะ อาจจะหลายๆวิดีโอ แต่ว่าในส่วนของ YouTube Short นั้นนะคะ คุณจะต้องได้รับรวม สิบ ล้านวิว ก็คืออันนี้จะเร่งรัดเข้ามาอีกก็คือภายใน เก้าสิบ วันนะคะ คุณก็คืออาจจะสร้าง YouTube Short เพื่อให้ได้รับล้านวิว แล้วก็สร้าง YouTube แบบปกติแบบแนวนอน เพื่อให้คุณมียอดชั่วโมง ก็คือถ้าสมมติว่าทำ YouTube Short ช่องคุณอาจจะโตเร็ว เพราะว่ามีผู้ติดตามมากมายที่เลื่อนดู YouTube Short นะคะ มากกว่าที่จะมาดูช่องเล็กๆ ที่เขาไม่รู้จักว่าเออมีอะไรอะไรแบบนี้ในวิดีโอแบบยาว ถ้าเกิดเขาสนใจจาก YouTube Short อาจจะคลิกเข้าไปที่ช่องของคุณเพื่อดูวิดีโอแบบยาวนะคะ ก็คือ YouTube Short คุณอาจจะทำเป็นโฆษณาของคลิปเพื่อเพื่อขยายในส่วนของคลิปที่คุณมีในช่องแบบแนวนอนนะคะ ก็คือ คือที่สำคัญที่สุดก็คือ สิบ ล้านวิวของ YouTube Short สามารถช่วยให้ช่องของคุณโตเร็วขึ้น อย่างเช่นตอนนี้มีผู้ติดตาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ก่อนหน้านี้ก็คือมีแค่ หกสิบห้า คน แล้วก็คือภายในไม่ถึงหนึ่งเดือน ประมาณสองอาทิตย์ มีคนติดตามเพิ่มขึ้นมาอีกร้อยกว่าคน ก็คือเล็งเห็นแล้วว่า YouTube Short ทำให้ช่องโตเร็ว แต่ว่ายอดชั่วโมงตอนนี้มีแค่ แปดสิบเก้า ชั่วโมง แต่ว่าการอัปเดตมันจะล่าช้าไปประมาณ สอง วันถึง สาม วันนะคะ เพราะว่าวันนี้วันที่หก แต่ว่าในนี้ก็คืออัปเดตล่าสุดคือวันที่สาม ก็คือเป็นไปได้ว่ายอดชั่วโมงอาจจะมีมากกว่านี้อีกประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง แต่ก็คือถ้าสมมุติว่าภายใน สามร้อยหกสิบห้า วัน ในหนึ่งวันอย่างน้อยคุณต้องได้ สิบ ชั่วโมง เมื่อเอาไปคูณมันจะได้ประมาณ สี่พัน ชั่วโมง ถ้าคุณหนึ่งวันคุณไม่ได้หนึ่งไอสิบชั่วโมง ก็คือหนึ่งปีคุณก็ อาจจะไม่ไม่ถึง ไอ้สี่พันชั่วโมง แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณมีคลิปที่ แบบโชคดีปังอยู่มีคนเข้ามาดูแบบเยอะมากแล้วก็คือดูเวลานานมันอาจจะมีแบบคลิปเดียวคุณสร้าง มีการชมของคุณไป สี่พัน ชั่วโมงเลยก็ได้ แต่ว่า อันนี้ก็คือ ต้องเริ่มจากให้ช่องโต ถ้าเกิดมีผู้ติดตามมากขึ้น การขยายการมองเห็นก็จะมีมากขึ้น คือ YouTube Short ก็คือ ทำให้มีคนมองเห็นมากขึ้น แล้วถ้าเกิดแบบ มีการกดไลค์เกิดขึ้น ก็จะขยาย ขยายฐานออกไปว่า จะมีคนมองเห็นมากขึ้น อีกอะไรแบบนี้ ถ้าเกิด ตอนนี้ก็เลย ที่ทำช่องตอนนี้พยายามทำ YouTube Short ในการขยายส่วนของ YouTube แบบแนวนอนนะคะ